คุณเคยสงสัยไหมว่าผู้หญิงธรรมดาในบริษัท จะสามารถเก็บความลับที่ยิ่งใหญ่จนทำให้ทุกคนต้องสะพรึงได้ ป้าภารโรงที่พูดได้ถึงเจ็ดภาษาอย่างเหลือเชื่อกลับซ่อนพลังบางอย่างที่ไม่มีใครเคยเห็น ในวันรุ่งขึ้นสิ่งที่ประธานทำกลับเปลี่ยนทุกอย่างในบริษัทไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความลับและความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้คุณต้องหยุดหายใจจนวิดีโอจบ ประธานบริษัทเดินผ่านโถงกว้างเงียบสงัดในยามค่ำ แสงไฟนีออนบนเพดานกระพริบวูบวาบ เสียงรองเท้าหนังก้องสะท้อนบนพื้นหินอ่อนเย็นจัด เขาได้ยินเสียงป้าภารโรงพูดอะไรบางอย่างอยู่ข้างมุมเสา เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่เป็นเสียงฝรั่งเศสที่ชัดเจนจนเขาขนลุก เขาชะงักหันไปมอง ป้าภารโรงกำลังสนทนากับแรงงานต่างชาติ ราวกับไม่มีความแตกต่างด้านภาษาใดๆ ไม่เพียงเท่านั้น พอแรงงานอีกคนเดินเข้ามา เธอก็เปลี่ยนไปพูดภาษาญี่ปุ่นคล่องแคล่วอย่างเหลือเชื่อ หัวใจของประธานเต้นแรง เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกชัดเจนเกินปกติ เขาขยับตัวช้าๆแต่เงาของตนยาวเหยียดบนพื้นเหมือนถูกดึงเข้าหาเธอ ในมือเขาสั่นน้อยๆเหงื่อซึมออกจากฝ่ามือ เขาเดินเข้าไปใกล้มากขึ้น ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพัดจนเสื้อสูทสะบัดเบาๆ ป้าภารโรงหันกลับมาพอดี แววตาของเธอเต็มไปด้วยประกายที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านประธาน เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพในภาษาเยอรมัน ริมฝีปากยกยิ้มบาง ห้องทั้งห้องเหมือนเงียบลงทันที แม้แต่เสียงเครื่องปรับอากาศก็ดูจางหาย คืนนั้นประธานกลับบ้านด้วยความคิดว่ากวน ภาพแววตาของป้าภารโรงยังติดอยู่ในหัว เขาแทบไม่ได้นอน จนรุ่งเช้าเขาตัดสินใจบางอย่างที่ไม่มีใครคาดถึง เมื่อเขาก้าวเข้าสู่ห้องประชุมใหญ่ พนักงานทุกคนยืนรออย่างสงสัย เขากวาดตามองรอบห้อง เสียงเก้าอี้ขยับดังขึ้นพร้อมกัน แล้วประธานก็เอ่ยชื่อป้าภารโรงขึ้นกลางห้องประชุม บรรยากาศตึงเครียด ทุกคนหันขวับไปที่หญิงชราร่างเล็ก เสียงกระซิบกระซาบดังทั่วห้อง ป้าภารโรงก้าวออกมาช้าๆ รองเท้าเก่าของเธอเสียดสีกับพื้นไม้ดังแผ่วเบา ประธานมองตรงไปที่เธอ ดวงตาของเขาสั่นไหวเล็กน้อยเหมือนกำลังเก็บงำความลับ พนักงานเริ่มขมวดคิ้ว บรรยากาศอึดอัดหนักอึ้ง ประธานยกมือขึ้น แล้วสิ่งที่เขาพูดออกมากลับทำให้ทั้งห้องถึงกับนิ่งงัน ตั้งแต่วินาทีนี้ไปเสียงประธานดังสะท้อนทั่วห้องประชุมใหญ่ ป้าภารโรงจะไม่ใช่เพียงแม่บ้านของเราอีกต่อไป สายตาของทุกคนเบิกกว้าง ลมหายใจติดขัดเหมือนอากาศในห้องถูกบีบอัดให้หนาแน่นขึ้น ประธานเดินไปข้างหน้า เสียงรองเท้าหนังของเขาดังก้องทุกย่างก้าว แสงไฟจากเพดานส่องลงบนใบหน้าของป้าภารโรง รอยยิ้มของเธอสงบนิ่งแต่แฝงบางอย่างที่ไม่มีใครอ่านออก เธอคือผู้ที่จะมารับผิดชอบงานสื่อสารระหว่างประเทศของบริษัท เสียงของเขามั่นคงแต่มือข้างหนึ่งกำแน่นจนเส้นเลือดผุดขึ้นมา พนักงานบางคนหันมามองกัน แววตาสับสนเต็มไปหมด บางคนกระซิบถามว่าประธานกำลังพูดจริงหรือไม่ ป้าภารโรงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เธอพูดภาษาจีนกลางออกมาอย่างลื่นไหล น้ำเสียงกังวานชัดเจนเหมือนผู้บรรยายข่าว จากนั้นเธอหันไปพูดภาษาอิตาลีต่อทันที เสียงหวานแทรกด้วยจังหวะหนักเบาที่สมบูรณ์แบบ ห้องทั้งห้องกลายเป็นเงียบกริบ พนักงานทุกคนจ้องมองราวกับถูกสะกด เสียงลมหายใจแต่ละคนดังก้องอยู่ในหู ประธานเองก็รู้สึกขนุกว่า เพราะแม้แต่เขาเองก็ไม่รู้ว่าเธอสามารถพูดได้ถึงเจ็ดภาษา เขาหันกลับมามองพนักงานทั้งหมด พวกคุณอาจสงสัยว่าทำไมจู่ๆข้าถึงยกย่องเธอเช่นนี้ เสียงของเขากระแทกในอกทุกคนเหมือนค้อนหนัก แต่ความจริงก็คือ ผู้หญิงคนนี้ได้ปกปิดความสามารถบางอย่างเอาไว้ ป้าภาระโรงยืนนิ่ง แววตาของเธอไม่ได้หวาดกลัว กลับเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างประหลาด เธอกวาดตามองรอบห้อง พนักงานหลายคนรีบเบือนหน้าหลบ ในวันที่บริษัทนี้เกือบเสียสัญญามูลค่าหลายพันล้าน ประธานเอ่ยต่อ เธอคือคนที่ช่วยเราด้วยการเป็นล่ามโดยที่ไม่มีใครรู้ เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที ใบหน้าพนักงานบางคนซีดเผือด บางคนมองด้วยแววตาที่สั่นไหวเหมือนความลับบางอย่างถูกเปิดโปง บรรยากาศเริ่มตึงเครียดหนักขึ้น อากาศในห้องเย็นจัดแต่เหงื่อของหลายคนไหลซึม เสียงหัวใจของพนักงานที่นั่งแถวหน้าเต้นแรงจนแทบได้ยินชัด สายตาทุกคู่จับจ้องที่หญิงชราร่างเล็กคนนั้น ป้าภาระโรงหายใจเข้าลึก แล้วพูดภาษาอังกฤษด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ฉันไม่ใช่แค่แม่บ้าน เธอหยุดชั่วครู่รอยยิ้มบางปรากฏขึ้นที่มุมปาก ฉันคือคนที่เฝ้ามองทุกความลับในบริษัทนี้มาโดยตลอด เสียงเก้าอี้หลายตัวขยับพร้อมกัน บางคนถึงกับลุกพรวดขึ้น ความเงียบกลายเป็นแรงกดดันมหาศาล ประธานยืนนิ่งใบหน้าของเขาเคร่งขรึมจนยากจะอ่านออก แสงไฟในห้องกระพริบอีกครั้ง ความรู้สึกเย็นเยียบไหลผ่านสันหลังของทุกคน เสียงลมจากช่องแอร์ดังเหมือนเสียงกระซิบจากที่ไกลแสนไกล พนักงานบางคนเริ่มตัวสั่นโดยไม่รู้เหตุผล แล้วป้าภาระโรงก็เอ่ยคำพูดประโยคหนึ่ง เป็นภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก เสียงนั้นต่ำทุ้มและเต็มไปด้วยจังหวะแปลกประหลาด พนักงานหลายคนยกมืออุดหู บางคนถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้น ประธานกัดฟันแน่น สายตาของเขาจ้องไปยังป้าภาระโรงไม่กระพริบ หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในอก ราวกับสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่เพียงภาษา แต่เป็นกุญแจไปสู่บางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย คุณอยากให้ผมเขียนต่อไปในทิศทางลึกลับเหนือธรรมชาติ หรือให้คงบรรยากาศบริษัทและความจริงเปิดโปงทีละน้อยครับ เสียงแปลกประหลาดนั้นก้องสะท้อนทั่วห้องประชุมใหญ่ ทุกถ้อยคำราวกับสั่นสะเทือนเข้ากระดูกสันหลัง หลอดไฟบนเพดานเริ่มสั่นไหวเหมือนแรงดันไฟฟ้าผันผวน เอกสารบนโต๊ะประชุมพลิกกระจายราวกับมีลมพัดแต่ช่องแอร์กลับเงียบสงัด พนักงานบางคนหน้าซีดเผือดจนแทบไร้สีเลือด บางคนทรุดลงกับเก้าอี้มือกุมหัวร้องออกมาว่าเจ็บปวดในสมอง เสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นดังระงม ห้องประชุมที่เคยเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจของบริษัท กลับแปรเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและความหวาดหวั่น ประธานยืนนิ่ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนผสมความกลัว เหงื่อไหลจากขมับลงมาตามแก้ม แต่เขายังคงจ้องไปที่ป้าภารโรง ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเหมือนพยายามท่องจำบางสิ่ง ป้าภารโรงหยุดพูดทันที บรรยากาศในห้องเหมือนถูกกดทับจนไม่มีใครกล้าหายใจแรง เธอหันกลับมามองประธานด้วยรอยยิ้มสงบนิ่ง ท่านจำได้หรือไม่เธอถามเป็นภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำ เสียงของเธอนุ่มนวลแต่ทุกคนที่ได้ยินกลับรู้สึกเย็นวาบในอก ประธานขยับตัวถอยหลังเล็กน้อย ฉัน เขาพูดติดขัด ฉันคิดว่าเรื่องนั้นจบไปนานแล้ว เสียงของเขาเบาหวิวเหมือนคนที่กำลังเสียกำลังใจ พนักงานทุกคนหันมองหน้ากัน ไม่มีใครเข้าใจว่าเรื่องนั้นหมายถึงอะไร แต่บรรยากาศกลับบ่งบอกว่ามันคือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเปิดเผย ป้าภารโรงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องสะท้อนเหมือนมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน ไม่มีสิ่งใดจบลงจริงๆ เธอกล่าว เพียงแค่ถูกซ่อน จนกว่าจะมีใครปลุกมันขึ้นมา เธอก้าวเข้ามาใกล้ประธานทีละก้าว เสียงรองเท้าเก่าของเธอกระทบพื้นไม้ดังแหลมคม ทุกสายตาจับจ้องโดยไม่อาจละออกได้ เหมือนพลังบางอย่างกดทับให้ต้องมอง ประธานเริ่มหายใจถี่ หน้าอกเขาขึ้นลงแรง เขายกมือขึ้นสั่นๆแล้วเอ่ยประโยคหนึ่งที่ทำให้ทั้งห้องเงียบงัน พวกเขายังไม่จากไปใช่หรือไม่ ทันใดนั้นเอง ไฟทั้งห้องก็ดับลงในพริบตา เสียงหวีดสูงแหลมดังขึ้นจากมุมมืด ลมหายใจของคนหลายสิบชีวิตกลายเป็นเสียงเดียวกันที่สั่นระรัว ในความมืดสนิททุกคนเริ่มได้ยินเสียงกระซิบเป็นภาษาที่ไม่รู้จัก ดังอยู่รอบห้อง ใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟกลับมาวูบหนึ่ง พนักงานบางคนหายไปจากที่นั่ง เก้าอี้ว่างเปล่าโยกเบาๆเหมือนมีคนเพิ่งลุกไป เสียงกรีดร้องดังจากมุมไกล ผู้คนแตกตื่นแต่กลับเหมือนวิ่งไม่พ้นประตูที่ยังปิดสนิทแน่นหนา ป้าภารโรงยังคงยืนอยู่ตรงกลางห้อง เธอยกมือขึ้นช้าๆ สายตาคมกริบจับจ้องไปยังประธาน ท่านรู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านี้รอคอยการกลับมาเธอพูดเสียงแผ่ว และวันนี้มันได้เริ่มต้นอีกครั้ง เสียงหัวใจประธานดังสะท้อนเหมือนระฆังตีซ้ำๆ เขาก้าวถอยหลังแต่แผ่นหลังชนเข้ากับผนังเย็นเยียบ สายตาพนักงานที่เหลือเต็มไปด้วยความสับสนความกลัวและคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมาแม้แต่คำเดียว แล้วทันใดนั้น เงามืดแปลกประหลาดเริ่มแผ่กระจายจากเท้าของป้าภารโรง มันเลื้อยไปทั่วพื้นอย่างช้าๆ คล้ายควันดำหนาทึบ ทุกคนได้ยินเสียงกระซิบเพิ่มขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆราวกับมาจากก้นบึ้งของโลก เสียงนั้นเรียกชื่อพนักงานทีละคนทีละคน และทุกครั้งที่ถูกเรียกเก้าอี้ก็จะว่างลงหนึ่งตัว คุณอยากให้ผมพาเรื่องนี้ดำดิ่งไปสู่โทนสยองขวัญเหนือธรรมชาติเต็มตัวหรือให้เฉลยว่าเป็นการเปิดโปงแผนลับในเชิงจิตวิทยาของประธานครับ ยูเซ Continue เงามืดคืบคลานไปทั่วพื้นห้อง มันเหมือนมีชีวิตพันรอบขาเก้าอี้และโต๊ะประชุม พนักงานหลายคนก้าวถอยหลังจนชนผนัง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด เสียงกระซิบเรียกชื่อของแต่ละคนดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนใครบางคนมองเห็นทุกความลับของพวกเขา ประธานยืนตัวแข็ง มือข้างหนึ่งยกขึ้นเพื่อปกป้องตัวเอง แต่เขารู้ลึกในใจว่าไม่มีอะไรจะหยุดสิ่งนี้ได้ ป้าภารโรงยังคงนิ่งสงบ ใบหน้าเธอสว่างขึ้นด้วยแสงประหลาด ดวงตาเธอสะท้อนความลึกลับเกินกว่าคำบรรยาย เหมือนเธอเป็นผู้ควบคุมพลังทั้งหมดที่เกิดขึ้นในห้อง เสียงกระซิบเริ่มกลายเป็นเสียงพูดเป็นประโยค พนักงานหลายคนเข้าใจบางคำ เป็นคำกล่าวตัดพ้อข้อความเตือนภัย แต่ก็ผสมกับเสียงภาษาโบราณที่ไม่มีใครฟังออก ห้องประชุมที่เคยเต็มไปด้วยความสงบ กลับกลายเป็นสนามแห่งความสับสนและหวาดกลัว ประธานพยายามตะโกนเรียกป้าภารโรง แต่เสียงเขาแผ่วเบาจนเกือบสูญหาย ร่างกายเขารู้สึกหนักเหมือนมีแรงดึงจากใต้พื้น เหงื่อไหลเป็นสายตามขมับ หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดจากอก แต่ป้าภารโรงยังคงยืนเฉย เหมือนเธอไม่ได้กลัวแม้แต่น้อย ทันใดนั้นเงามืดที่เลื้อยอยู่บนพื้นเริ่มลอยขึ้น คืบคลานขึ้นไปตามผนังและเพดาน ทุกคนมองด้วยความหวาดกลัว อากาศเย็นเฉียบจับขั้วหัวใจ เสียงกระซิบเริ่มดังพร้อมกันจากทุกทิศ คำพูดเหมือนเรียกชื่อความลับของคนในห้อง เรียกเรื่องที่ซ่อนอยู่ในใจที่ไม่มีใครเคยรู้ บางคนทรุดลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาโดยไม่สามารถห้ามตัวเอง บางคนก้มหน้ากุมหัว บางคนก้าวถอยหลังจนชนโต๊ะประชุม ประธานยืนนิ่งพยายามเข้าใจ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นเกินกว่าที่สมองจะประมวล ป้าภารโรงยกมือชี้ขึ้น ทันใดนั้นแสงสว่างสีขาวเจิดจ้าแผ่กระจาย เงามืดถูกดึงกลับลงพื้นเหมือนถูกดูดเข้าไป เสียงกระซิบค่อยๆเงียบลง แต่ห้องไม่สงบ ความรู้สึกหวาดหวั่นยังคงอยู่ในทุกซอกมุม ทุกคนหายใจหอบราวกับเพิ่งรอดจากฝันร้าย เธอหันไปที่ประธาน พูดเสียงเบาแต่ทรงพลัง ท่านประธาน ตั้งแต่วันนี้ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้ที่เห็นและรู้ จะต้องรับผิดชอบต่อความลับนี้ สายตาของเธอเจิดจ้า ราวกับแสงจากดาวที่อยู่ไกลนับพันปีแสง ประธานพยักหน้า ร่างกายเขาสั่นสะท้านแต่สมองเริ่มชัดเจน เขาเข้าใจแล้ว ว่าความลับของป้าภารโรงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องความสามารถทางภาษา แต่เป็นบางสิ่งที่เหนือธรรมชาติ บางสิ่งที่สั่งสมมานานและกำลังเลือกผู้ที่จะรับผิดชอบ พนักงานทุกคนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่อยู่เหนือธรรมชาติ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ความรู้สึกหวาดระแวงยังคงก้องอยู่ในหัวใจ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ป้าภารโรง และทุกคนรู้ว่า ชีวิตในบริษัทนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่เพียงแค่การทำงานแต่ทุกความลับทุกการกระทำถูกบันทึกและเฝ้ามองโดยผู้ที่ไม่ธรรมดา เธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มที่สงบแต่แฝงพลังเหนือมนุษย์ ทุกคนหยุดหายใจ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และในขณะนั้นเองประธานรู้ว่า จากวันนี้ไป บริษัทนี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาอีกต่อไป มันคือสถานที่ที่ความลับถูกเปิดเผยความลึกลับถูกบังคับและใครก็หนีจากมันไม่ได้ คุณต้องการให้ผมขยายต่อไปจนถึงจุดที่ความลึกลับและพลังเหนือธรรมชาติกลายเป็นวิกฤตเต็มรูปแบบของบริษัทไหมครับ แสงไฟในห้องค่อยๆกลับมา แต่ไม่เหมือนเดิม มันแผ่วเบาและเย็นชืดราวกับถูกกรองผ่านผ้าม่านมืดบางๆ บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบที่หนักอึ้ง ทุกเสียงที่เคยคุ้นกลับฟังดูไกลและผิดธรรมชาติ แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนมีแรงดันบางอย่างกดทับลงบนปอด ประธานก้าวช้าๆ มือสั่นเกร็งอยู่ข้างตัว แต่สายตาไม่ละจากป้าภารโรง ร่างเล็กของเธอยืนตรงกลางห้อง ดวงตาเจิดจ้าเหมือนจับทุกความลับของทุกคนในอาคาร ความรู้สึกเย็นแผ่ซ่านจนถึงกระดูกสันหลัง พนักงานทุกคนมองตาม บางคนพยายามก้มหน้าหลบสายตา แต่ก็ไม่สามารถละสายตาออกไปได้ เหมือนแรงดึงดูดบางอย่างบังคับให้พวกเขามอง เสียงหัวใจดังระทึกในหูของทุกคน เหมือนทุกวินาทีคือการเตือนภัย ตั้งแต่นี้ไปเสียงของป้าภารโรงดังขึ้น ใครทำสิ่งผิดจะไม่สามารถซ่อนตัวได้อีกต่อไป ประธานขนลุก เขารู้สึกเหมือนถูกมองลึกลงไปในจิตใจ ทุกความลับที่เคยปกปิดถูกเปิดเผยทีละน้อย ราวกับมีคนมองเห็นทุกความคิด ทันใดนั้นประตูห้องประชุมปิดลงอย่างแรง เสียงกระแทกสะท้อนทั่วห้อง พนักงานทุกคนหันไปมอง แต่ไม่เห็นใคร ความเงียบกลับเข้าครอบงำ แสงไฟกระพริบอีกครั้ง และเงามืดบางอย่างปรากฏอยู่ตามผนัง มันคืบคลานเหมือนแมงมุมยักย้าย แต่เคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าตาจะตามทัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ดังพร้อมกันหลายภาษา บางคำฟังไม่ออก แต่บางคำชัดเจนเกินไป เป็นคำเตือนคำสาป และทุกคำเหมือนแทงเข้าไปในจิตใจ พนักงานหลายคนถึงกับกุมหัวร้องออกมา บางคนทรุดลงกับพื้นราวกับหมดแรง ประธานหายใจถี่ มือข้างหนึ่งยกขึ้นพยายามยับยั้งเหตุการณ์ แต่รู้ลึกๆว่าไม่มีทางหยุด ป้าภารโรงยืนสงบนิ่ง รอยยิ้มบนใบหน้าเธอสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติ เงามืดจากพื้นค่อยๆเลื้อยขึ้นมาปกคลุมรอบตัวเธอ เหมือนเป็นกรอบปกป้องเธอและบังคับให้ทุกคนอยู่ภายใต้สายตา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเธอกล่าว เป็นเพราะความลับและความจริงที่ถูกซ่อน เสียงของเธอดังก้องในหัวทุกคน ราวกับกระซิบอยู่ตรงข้างหู บริษัทนี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดาอีกต่อไป และผู้ที่อยู่ที่นี่ ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริงที่ซ่อนอยู่ เงามืดเริ่มเคลื่อนไหวรอบห้อง มันพันรอบโต๊ะประชุม พันรอบเก้าอี้ แม้แต่ผนังเหมือนมีลมหายใจของมันเอง พนักงานหลายคนพยายามถอยแต่ทางออกถูกจำกัด ทุกสายตายังคงจับจ้องไปที่ป้าภารโรง ราวกับเธอคือจุดศูนย์กลางของจักรวาล เสียงหัวใจของประธานเต้นแรงจนแทบแตก เขาพยายามรวบรวมสติ แต่ความรู้สึกเย็นเฉียบและแรงดึงดูดเหนือธรรมชาติกดดันเข้าเต็มอก ความคิดเก่าๆและความลับที่เขาเคยเก็บไว้ถูกดึงออกมา ทุกความรู้สึกผิดความโลภความกลัวถูกบีบอัดให้ชัดเจน ป้าภารโรงยกมือขึ้นอีกครั้ง เสียงเงามืดรอบตัวเธอก้องสะท้อนในอากาศ ทุกคนรู้สึกเหมือนเวลาหยุด ร่างกายไม่สามารถขยับ เสียงพูดในหัวของพวกเขาเริ่มชัดเจนขึ้น มันไม่ใช่เสียงของป้าภารโรงแต่เป็นเสียงที่มาจากความทรงจำที่ลึกที่สุด ทุกความลับที่ถูกซ่อนมากับพวกเขามานานถูกเรียกออกมา พนักงานหลายคนเริ่มสะดุ้ง น้ำตาไหลออกโดยไม่สามารถควบคุม บางคนร้องเรียกชื่อคนที่รัก แต่เสียงนั้นเหมือนถูกดูดหายไปกับความมืด ประธานรู้สึกถึงแรงกดดันที่เกินทน เหมือนโลกทั้งใบบีบอัดตัวเขาเข้าหาใจกลางห้อง ทุกความคิดทุกการกระทำของเขาถูกเปิดเผย แล้วในความเงียบที่หนักอึ้งที่สุด ป้าภาระโรงพูดประโยคสุดท้ายออกมา ท่านประธาน ตอนนี้เป็นเวลาที่ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริง เงามืดรอบตัวเธอเริ่มขยายตัว พันรอบพนักงานทั้งหมด ร่างของแต่ละคนเริ่มเบลอ เหมือนกำลังถูกดูดเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง เสียงกระซิบค่อยๆแปรเป็นเสียงหัวเราะต่ำ ทุ้มและน่ากลัว และในขณะนั้นทุกคนรู้ว่า ไม่มีใคร จะรอดพ้นจากความลึกลับครั้งนี้ได้ คุณอยากให้ผมพาเรื่องนี้ดำเนินไปจนถึงจุดที่พนักงานและประธานต้องเผชิญกับความจริงเหนือธรรมชาติแบบเต็มรูปแบบหรือให้ผมเฉลยเบื้องหลังป้าภารโรงและเหตุการณ์ลึกลับนี้ในเชิงเหตุผล เงามืดพันรอบร่างพนักงานทุกคน มันเหมือนมีชีวิตมีแรงดึงดูดที่บีบอัดร่างกายและจิตใจ พวกเขาไม่สามารถก้าวถอยหลังได้ เหมือนทุกย่างก้าวถูกล็อก หายใจติดขัดร่างกายร้อนลวกแต่ผิวหนังเย็นเฉียบ ความกลัวลึกสุดใจแผ่ซ่านจนหัวใจเต้นรัว ประธานพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่แรงดึงดูดเหนือธรรมชาติทำให้เขาสะดุด เหงื่อไหลลงตามแก้ม เขารู้สึกเหมือนทุกความผิดพลาดและความลับของตนเองกำลังถูกเปิดเผย ทุกความคิดถูกอ่านออก ทุกความลังเลถูกมองเห็น ป้าภาระโรงยังคงยืนสงบนิ่ง ดวงตาของเธอเปล่งประกายเหนือธรรมชาติ รอยยิ้มของเธอสงบ แต่เต็มไปด้วยพลังที่สามารถสั่นสะเทือนจิตใจมนุษย์ เงามืดรอบตัวเธอขยายตัวเพิ่ม คล้ายพลังของเธอกำลังยึดครองห้องทั้งห้อง ทุกคนรู้สึกถึงความอันตรายที่ลึกล้ำเกินคำบรรยาย ท่านประธาน ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง เสียงของเธอก้องสะท้อนในหัวทุกคน ราวกับความจริงจากใจลึกที่สุดถูกเรียกออกมา พนักงานบางคนกรีดร้อง บางคนร้องไห้ บางคนถึงกับล้มทรุดลงกับพื้น แรงดึงดูดของเงามืดดึงร่างพวกเขาเข้าใกล้ป้าภารโรง ประธานพยายามตะโกนสั่งให้หยุด แต่เสียงของเขาเบาจนไม่ถึงหูใคร ร่างของเขารู้สึกเบาเหมือนถูกยกขึ้น แต่สมองเต็มไปด้วยภาพความทรงจำเก่าๆ ความผิดพลาดความกลัวความโลภทุกอย่างถูกเร่งให้ชัดเจน เขาพยายามต่อต้านแต่ไม่สามารถขยับตัว ป้าภารโรงยกมือขึ้นช้าๆ เงามืดรอบตัวเธอคล้ายจะละลายเข้าไปในร่างของทุกคน เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงคำสาป ทุกความลับจะไม่ถูกซ่อนไว้ ทุกความจริงจะต้องเผชิญหน้า ไม่มีใครสามารถหนีจากสิ่งนี้ได้ พนักงานบางคนถึงกับกรีดร้องลั่น ร่างกายพวกเขาถูกดึงเข้าสู่แสงสีขาวที่เปล่งจากเงามืด แต่แสงนั้นไม่เจ็บ กลับทำให้พวกเขารู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจ ประธานเห็นภาพความผิดพลาดและการตัดสินใจที่เขาเคยคิดว่าเล็กน้อย กลับขยายใหญ่เต็มตา ทุกความสัมพันธ์ทุกการโกงทุกการละเลย ทุกสิ่งถูกเปิดเผยต่อทุกสายตา ป้าภาระโรงพูดต่อ นี่คือเวลาที่ความจริงได้รับการปลุกขึ้น และทุกคนจะต้องเลือกระหว่างยอมรับ หรือสูญเสียตัวเอง เสียงเธอก้องสะท้อนในอากาศ เหมือนคลื่นพลังซัดเข้าไปในหัวทุกคน ความรู้สึกกลัวความสับสนและความโกรธผสมผสานกัน ทำให้หัวใจทุกคนเต้นแรงจนแทบแตก ทันใดนั้น ร่างของเงามืดจากพื้นลอยสูงขึ้น พันรอบประธานและพนักงาน เหมือนดึงพวกเขาไปยังมิติที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตา พนักงานหลายคนพยายามกรีดร้อง แต่เสียงหายไปเหมือนถูกกลืน ความรู้สึกของเวลาและสถานที่เลือนลาง ทุกคนรู้สึกว่าโลกทั้งโลกถูกบีบอัดเหลือเพียงห้องนี้ ประธานพยายามยกมือออกไปหาเธอ หยุด ได้โปรด แต่เงามืดพันรอบตัวเขาแน่นขึ้น เขารู้สึกเหมือนจิตใจตัวเองถูกบีบอัด ทุกความทรงจำความกลัวทุกความลับถูกส่องสว่างอย่างรุนแรง ภาพอดีตและปัจจุบันรวมกัน ประธานรู้ว่า เขาไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้อีกต่อไป ป้าภาระโรงก้าวเข้ามาใกล้ เงามืดที่อยู่รอบตัวทุกคนเริ่มรวมตัวเป็นร่างของเธอ ดวงตาเธอส่องประกายเหนือธรรมชาติ นี่คือบทเรียนครั้งสุดท้าย เสียงเธอก้องสะท้อนจนก้องไปถึงหัวใจของทุกคน ความจริง ไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ พนักงานทุกคนก้มหน้าลง น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจหยุด ความกลัวผสมกับความตระหนัก ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าชีวิตหลังจากนี้จะไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่เพียงในงานแต่ในจิตใจทุกการกระทำทุกความคิด ป้าภารโรงคือผู้คุมความจริงที่ไม่มีใครเทียบเท่า และทุกคนรู้ จากนี้ไปทุกความลับทุกความคิดทุกการกระทำจะต้องถูกวัดด้วยสายตาของเธอ เงามืดรอบตัวทุกคนค่อยๆจางลง แต่แรงกดดันยังคงอยู่ เหมือนมีสายใยล่องลอยเหนือหัว ทุกคนหายใจหอบ แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร สายตาทุกคู่ยังจับต้องไปที่ป้าภารโรง และในใจลึกๆทุกคนรู้ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งลึกลับ สิ่งเหนือธรรมชาติ และความจริงที่ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ คุณอยากให้ผมต่อไปถึงจุดที่พนักงานและประธานต้องเผชิญกับมิติเหนือธรรมชาติเต็มรูปแบบ หรือให้เริ่มเฉลยเบื้องหลังพลังของป้าภารโรงครับ แสงไฟค่อยๆกลับมาสว่างชัดขึ้น เงามืดรอบตัวทุกคนค่อยๆจางหาย ความเงียบสงัดเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด ห้องประชุมกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่บรรยากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ป้าภารโรงยืนสงบนิ่ง รอยยิ้มของเธอสงบแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง เธอยื่นมือไปยังประธาน ทุกคนผ่านบททดสอบแล้ว เสียงเธอนุ่มนวล ไม่กดดันอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง ประธานก้าวเข้าไปใกล้ มองเธอด้วยความเคารพ และเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ผม ขอบคุณคุณ เขาพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ ผมจะไม่มองข้ามความจริงอีกต่อไป พนักงานทุกคนลุกขึ้น ยังคงสะพรึงอยู่บ้างแต่เริ่มยิ้มออกเล็กน้อย สายตาของพวกเขาเปลี่ยนไป จากความกลัวกลายเป็นความเคารพและความตระหนัก บางคนก้มหน้าขอโทษสำหรับความลับและความผิดพลาดของตนเอง และบางคนส่งรอยยิ้มที่จริงใจให้เพื่อนร่วมงาน ป้าภารโรงก้าวถอยหลัง ร่างของเธอค่อยๆหรี่ลง ราวกับเงาของเธอผสมผสานกับแสงไฟในห้อง ก่อนจะหันมามองทุกคนเป็นครั้งสุดท้าย จำไว้ว่าความจริงและความซื่อสัตย์จะทำให้ทุกคนอยู่รอด เธอกล่าวแล้วเดินออกจากห้อง ทุกเสียงก้าวของเธอค่อยๆจางหายไป ประธานยืนอยู่กลางห้อง หายใจลึก รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจของตนเอง บรรยากาศในห้องสงบ แต่ความรู้สึกอ่อนโยนและความเคารพต่อความจริงยังคงอยู่ พนักงานทุกคนมองรอบห้อง บางคนยิ้มบางๆ บางคนพยักหน้าให้กันและกัน และจากวันนั้น บริษัทไม่เพียงเป็นสถานที่ทำงาน แต่เป็นสถานที่ที่ทุกคนเรียนรู้คุณค่าของความซื่อสัตย์ และทุกความลับจะไม่ถูกซ่อนอีกต่อไป ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวัง แต่เต็มไปด้วยความหวัง เพราะพวกเขารู้ว่า บางครั้งความจริงที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุด คือสิ่งที่จะทำให้ทุกคนเติบโตและเข้มแข็งที่สุด ป้าภารโรงยังคงเป็นปริศนา แต่เธอได้ทิ้งบทเรียนและแรงบันดาลใจให้ทุกคน และบริษัทนี้ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย คุณเคยสงสัยไหมว่าผู้หญิงธรรมดาในบริษัท จะสามารถเก็บความลับที่ยิ่งใหญ่จนทำให้ทุกคนต้องสะพรึงได้ ป้าภารโรงที่พูดได้ถึงเจ็ดภาษาอย่างเหลือเชื่อกลับซ่อนพลังบางอย่างที่ไม่มีใครเคยเห็น ในวันรุ่งขึ้นสิ่งที่ประธานทำกลับเปลี่ยนทุกอย่างในบริษัทไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อม เพราะความลับและความจริงที่ซ่อนอยู่จะทำให้คุณต้องหยุดหายใจจนวิดีโอจบ